การที่เราจะพูดว่าสิ่งของชิ้นนี้ใช้งานได้หรือว่าทำงานได้ ในภาษาฝรั่งเศส เราจะใช้คำว่า
Fonctionner. Fonctionner.
หรือถ้าในภาษาพูดแบบไม่เป็นทางการที่ไว้ใช้พูดกับคนสนิท เราก็อาจจะพูดว่า
Marcher. Marcher.
จริงๆแล้วคำกริยา marcher แปลว่าเดินนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเอามาใช้ในความหมายที่แทนคำว่า fonctionner ได้เหมือนกันค่ะ แปลว่าสิ่งของนั้นๆเนี่ยใช้การได้หรือว่าทำงานได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้กันค่ะ
Le lave-vaisselle fonctionne très bien. Le lave-vaisselle marche très bien.
ทั้งสองประโยคนี้นะคะ แปลว่าเครื่องซักผ้าทำงานดีมาก เราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันค่ะ
La télé ne fonctionne plus. La télé ne marche plus.
ประโยคนี้แปลว่าทีวีใช้งานไม่ได้แล้ว หรือว่าทีวีพังนั่นเองค่ะ